พาชมปลาออร์แกนิกนะครับ นี่นี่ก็คือปลาดุกเลี้ยงเองนะครับ ซึ่งก็ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าก็คือปลาดุกหรือสัตว์เลี้ยง แทบทุกอย่างที่เลี้ยงเองนะครับ เขาจะใช้อาหารนะครับ ซึ่งก็คือมันจะมี อาหารเม็ดหรืออาหารอะไรก็ตามนะครับ ก็คือมันจะมีอาหารสเตียรอยด์นะครับ ซึ่งเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เขาจะใส่ส่วนผสมของสเตียรอยด์นะครับ เพื่อให้สัตว์นะครับ มันโตไวขึ้น แล้วมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำยอดขายนะครับ ซึ่งก็นานๆทีกินได้นะครับ ปลาที่เลี้ยงเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เราเลี่ยงสเตียรอยด์จากอาหารเราเลี่ยงไม่พ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปลาที่ก็คือ ก็คือปลาทะเลนะครับ ปลาที่ออร์แกนิกนะครับ มาดูจะแตกต่างยังไงก็คือนี่ก็คือปลาทะเลนะครับอ่า อันนี้คือปลาดุกนะครับ นี่คือสเตียรอยด์นะครับ นี่เนี่ยที่เป็นแผ่นเนี้ยนะครับผมขออภัยนะครับ ถ้าผมมองผมมองไม่เห็นนะครับ แล้วตัวเล็กๆนี่ก็คือ ปลาจากทะเลนะครับ ซึ่งนี่ก็คือปลาทะเลนะครับ อ่าก็คือวันก่อนเพื่อนพ่อ เขาเอามาให้นะครับ พอดีพ่อนะครับ ก็คือบริจาคอวน เมื่อก่อนพ่อจะไปไปทะเลนะครับ ไปหาปลาลากอวนนะครับเขาเรียกลากอวนลากตะข่ายนะครับ ซึ่งทุกวันนี้พ่อก็อายุเยอะแล้วพ่อก็ไม่ได้ ไปล่าแล้วก็เอาอวนนะครับ ให้เพื่อนเขานะครับ ซึ่งเมื่อเอาอวนให้เพื่อนเขานะครับ พอดีเมื่อกี้แม่เขาเก็บ ปลาที่ตากแดดแล้วนะครับ นี่ก็คือปลาดุกที่เลี้ยงเองนะครับ แล้วก็ปลาทะเลนะครับ ที่ผม ที่พ่อเพื่อนนะครับเขาจับมาให้นะครับ ซึ่งก็มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือ ปลานะครับอ่าปลาที่เลี้ยงเองนะครับปลาดุกนะครับ ก็คือแล้วก็สัตว์เลี้ยงแทบทุกชนิดนะครับที่เขาเลี้ยงเพื่อเชิงธุรกิจนะครับ เอาขายนะครับ เขาก็จะใส่สารสเตียรอยด์นะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับ เพื่อทำยอดขายให้น้ำหนักมากขึ้นนะครับ แล้วมันมีผลยังไงนะครับ คำตอบนะครับ มันก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ สารเคมีอยู่ในร่างกายก็หนีไม่พ้นเรื่อง มะเร็งนะครับอ่ามะเร็งนี่เขาคือเขาก็เลยกำชับนะครับ ไม่ให้ ก็คือกินอาหาร ที่เลี้ยงเองนะครับ แทบทุกอย่างนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นไก่เป็นอะไรแทบทุกอย่างที่ให้อาหาร ก็คือโดยอาหารสเตียรอยด์นะครับ คุณดูนะครับ แต่ถ้าอย่างเป็นวัวควายแบบเนี้ยก็คือถ้าให้อาหารนะครับ ตามธรรมชาติอะไรไม่เป็นไรนะครับ แต่สัตว์ที่ให้อาหารเม็ด แล้วก็คุณดูนะครับ เร่งการเจริญเติบโตเพื่อทำยอดขายนะครับ อ่านี่ก็คือเป็น ก็คือให้ความรู้นะครับนานทีกินได้นะครับ บ้านผมเลี้ยงปลาดุกแต่ว่าไม่ได้กินทุกวันนะครับ ซึ่งเพื่อนพ่อนะครับ ก็จะเอาปลาทะเลนะครับอ่ะ มาให้แทบทุกอาทิตย์นะครับ ที่บ้านก็เลยได้กินอาหารกินสัตว์เลี้ยงจากธรรมชาติจะเป็นส่วนใหญ่นะครับดู รอดูคลิปต่อไปนะครับ จะให้ความรู้เรื่องอะไรนะครับ ซึ่งเพจนี้ครอบคลุม แทบทุกเรื่องนะครับ ครอบคลุมหลายๆเรื่องนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เรื่องสุขภาพทุกอย่างนะครับ